ที่สุดครับพี่น้องครับเรื่องราวข่าวสารของน้องปอนวรายุทธแดนเซอร์ใจเกินร้อยนะครับผมเชื่อแน่ว่าครับเรื่องราวข่าวสารตรงนี้นะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับก็คงจะทราบข่าวข่าวกันไปพอประมาณแล้วหลายคนก็อดเป็นห่วงบ่ได้นะครับบ่ว่าสิเป็นห่วงทีมแดนเซอร์บ่ว่าสิเป็นห่วงในศิลปินครับที่ออกมาแสดงโชว์ด้านหน้าเวทีนะครับที่ได้รับทิปบ่ว่าสิเป็นแนวอยู่แนวกินเครื่องดื่มหรือว่าสิเป็นมาลัยแบงค์อีหยังก็แล้วแต่ครับที่ เอฟ ซี เอามาฝากตอนด้านหน้าเวทีครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็มีทั้งคนประสงค์ดีและก็ประสงค์ร้ายนะครับมีปะปนกันนะครับสิ่งที่ตรงนี้นะครับเฮ็ดเล่นเอา เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆคณะหลายๆคนก็เป็นห่วงนะฮะสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับน้องปอนวรายุทธครับทีมแดนเซอร์ใจเกินร้อยที่น็อกหมดสติเหงื่อแตกขณะโชว์อยู่ทางจังหวัดกำแพงเพชรครับพี่น้องเอ่อคืนวันที่สองมีนาคมนี่ล่ะก็ผ่านมาประมาณจากมือแล้วล่ะพี่น้อง สองสาม มือเนาะพี่น้องเนาะ สองสาม มือกันเข้ามาแล้วเรื่องเล่าดังกล่าวกะเอ่อตอนนี้บอสบอยเองก็ได้ออกมาชี้แจงครับผ่านเพจข่าวลูกทุ่งไว้อยู่นะฮะเพราะหยังครับสาเหตุที่น้องปอนครับดื่มอ่าที่หมดสติช็อกเนี่ยนะก็คือดื่มน้ำครับพี่น้องครับนะดื่มน้ำจากแก้วทิพย์นะครับที่มีคาดว่ามี เอฟ ซี นั่นแหละนะครับด้านหน้าเวทีครับอ่าในแก้วน้ำตรงนั้นนะครับก็สิพันแบ่งนะครับว่าแบ่งพันพันแก้วมานะครับด้านหน้าเวทียังดีครับที่แพทย์ครับพี่น้องครับซอยเหลือในทันเวลานะครับอ่าตอนนี้น้องปอนก็รู้สึกว่าปลอดภัยนะครับพักรักษาตัวอยู่สามมื้อครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นครับบอสบอยเปิดเผยครับสรุปแล้วครับแก้วที่น้องปอนแดนเซอร์ดื่มนั่นนะครับพี่น้องครับในน้ำนะครับคือผสมนะครับยาปลุกเซ็กเกินขนาดพี่น้องครับโอ้โหอันตรายมากๆเลยนะครับกับคนบันเทิงนะครับโดยเฉพาะทีมงานในเรื่องของหมอร้องหมอลำนี่แหละนะครับว่าสิเป็นแดนเซอร์หรือว่าสิเป็นหมอร้องหมอลำก็ดีเนาะต้องระมัดระวังโตกันนะครับบอยศิริชัยครับพี่น้องครับบอสบอยยังเผยในคลิปว่าครับจากเหตุที่น้องปอนนอกช็อกเนี่ยดื่มแก้วจากน้ำจาก เอฟ ซี ด้านหน้าเวทีเนี่ยนะครับบอสบอยก็ได้ไปเบิ่งอาการคือกันนะครับตอนนั้นน้องเบิดสตินะครับแล้วก็เว้าหยังบ่ออกพี่น้องครับแล้วก็สอบถามหมู่ๆพวกๆนะครับรู้ว่าน้องดื่มเหล้า แก้วทิพย์ด้านหน้าเวทีพันแบ่งไปหนึ่งเป๊ก เบิดสติเหงื่อแตกนอนบ่รู้สึกโตหายใจเป็นปกติในช่วงตีห้าว่าซั่นนะครับช่วงที่เตยล่าเนาะนะครับนี่แหละนะครับบอสบอยก็ยังว่านี่แหละนะครับกติกาที่บ่ให้ทีมงานรับแลกดื่มเครื่องดื่มด้านหน้าเวทีเพราะมันบ่เหมาะสมและก็บ่ปลอดภัยนะครับพี่น้องโอ้นะครับผมให้ลูกน้องหลีกเลี่ยงการดื่มรับดริงก์ด้านหน้าเวทีจะบ่ต้องเสี่ยงได้ หนึ่งพัน แต่รักษาตัวอยู่สามมื้อเสียเวลาเสียงานเสี่ยงอันตรายไม่คุ้มอย่าอ้างเป็นรายได้มีวิธีอื่นๆจะได้เงินมากกว่านี้ดีกว่านี้นี่คือบางส่วนบางช่วงบางตอนของบอสบอยได้แถลงผ่านเพจข่าวลูกทุ่งไว้นะครับพี่น้องแม่เนาะเบิ่งข่าวเบิ่งข่าวแล้วพี่น้องครับติดตามข่าวตามข่าวแล้วรู้สึกว่าแม่อันตรายซะเหลือเกินครับพี่น้องครับอันตรายเนาะเข้าใจนะครับบอสบอยก็ยังกล่าวไว้ต่อว่าเข้าใจโอกาสไม่เหมือนกันเฮาปลอดภัยดีกว่าบ่รู้เขาเอาอีหยังมาให้กินแต่ก่อนมีไวอากาหรือยามึนเมาก็มีเจอยาแรงอาจช็อกอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ฝากเป็นอุทาหรณ์ให้กับน้องๆใจเกินร้อยหรือวงอื่นๆเฮาต้องเซฟตัวเองนะครับพี่น้องครับนี่ล่ะแล้วก็ส่วนอาเพจหมอลำใจเกินร้อยนะครับเพิ่นก็อัปเดตอาการน้องปอนไว้นะครับตอนนอนตอนนี้ก็น้องปอนเองก็วรายุทธนายวรายุทธสมสนุกนะครับแดนเซอร์ที่ช็อกนะครับดื่มน้ำหน้าเวทีอาการดีขึ้นครับแต่คุณหมอโรงพยาบาลกำแพงเพชรยังให้รักษาตัวต่อถึงวันที่หกมีนานี้นะครับพักอยู่ตึกอายุรกรรมชายหนึ่งเตียงเก้าสิบชั้นหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับโอ้เนาะนี่ครับเป็นสิ่งที่นะฮะเป็นภัยแอบแฝงเนาะพี่น้องเนาะแอบแฝงนะครับประสงค์ดีก็มีประสงค์บ่ดีก็มีหลายในคราบของ เอฟ ซี นี่ล่ะเพิ่นว่านะฮะสรุปสารที่ผสมมากับเครื่องดื่มเป็นสารปลุกเสกมีปริมาณเกินกว่าร่างกายสามารถรับได้จึงทำให้เกิดเอฟเฟกต์ดังกล่าวพี่น้องครับโอ้โหซึ่งเรื่องราวข่าวสารสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับกับแดนเซอร์นี่ล่ะพี่น้องวงใจเกินร้อยเนาะนะครับก็เข้าใจนะฮะเข้าใจถึงบริบทของการหารายได้นะครับบางคนก็คิดว่าโอเคล่ะแก้วน้อยๆนะครับแต่ว่าพันติปมาให้ถึงแบ่งพันก็คิดว่าเจ้าของหารายได้นะครับหารายได้แต่ว่าสิ่งที่มัน เกินกว่ารายได้นะครับนั่นคือมันอันตรายนะครับบางเทื่อบ่รู้ดอกน้องก็ก็เข้าใจในบริบทของน้องนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็ในผู้บริหารแล้วนะครับมุมมองนี่ล่ะพี่น้องหมอลำหลายๆคณะหลายๆวงครับเขาจึงเพิ่นจึงมีออกกฎไว้นะครับห้ามดื่มหน้าเวทีห้ามรับทิปเป็นการดื่มหยังก็แล้วแต่กินสิ่งของด้านหน้าเวทีนะฮะเรื่องราวดังกล่าวนี่มันเกิดขึ้นหลายนะครับมันมีมาเด้อพี่น้องครับยาซมาในแก้วนะครับยาปลุกเสกมาในแก้วนะครับของมึนเมาอิหยังก็แล้วแต่นะครับหรือว่าเป็นในช่วงหนึ่งก็เบิ่งข่าวเบิ่งทางอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับมี เอฟ ซี แฟนคลับนี่แหละแม่นบ่เอาของมาฝากมาต้อนให้นะครับก็หวังว่าสิให้น้องกินนั่นล่ะแต่ว่าทีมตลกนะครับเพิ่นไปลอยกินเออไปกินไปดื่มของน้องนะมันก็เกิดอาการครับหมดสติคือกันกับน้องปอนนี่แหละนะครับบ่รู้สึกตัวนะครับว่าง่ายๆขี้แตกเหี่ยวเหี่ยบนเวทีพุ่นล่ะไปนะฮะอันตรายนะครับพี่น้องครับที่เว้าที่จากันอยู่ตรงนี้ครับก็นำเสนอครับเรื่องราวสิ่งที่มันจะเป็นประโยชน์ต่อนะครับศิลปินนะครับที่มอบความสุขนะครับผ่านเสียงเพลงเนาะด้านหน้าเวทีพี่ๆน้องๆของเฮาได้เบิ่งได้ม่วนกันนะครับแต่ว่าภัยร้ายนะมันก็มาในรูปแบบต่างๆนะฮะบางทีเฮาก็คาดบ่ถึงบางทีเฮาก็คิดบ่ถึงนะครับว่าสิ่งที่เฮาเฮ็ดนั่นนะครับมันสิเป็นอันตรายนะครับโชคดีครับที่น้องปอนเองก็ตอนนี้อาการดีขึ้นเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าหมอก็ยังพักรักษาตัวอยู่วันที่หกจังสิให้ออกได้นะครับเอาเป็นกำลังใจดีๆให้กันแล้วกันครับพี่น้องก็หวังว่าเรื่องราวดังกล่าวนี้ก็คงเกิดขึ้นอีกเนาะระมัดระวังเอาบ่สิเป็นทีมหมอร้องหมอลำนักร้องนะครับหรือว่าสิเป็นทีมแดนเซอร์ทุกวงคณะนั่นล่ะนะครับแล้วก็ขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณเรื่องอ่าขอบคุณกำลังใจดีๆ เอฟ ซี แฟนคลับที่ผ่านกันกับคลิปเนาะพี่น้องเนาะมีความคิดเห็นเป็นจังใดนะครับพูดคุยทักทายกันได้เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้สวัสดีครับ